นี่คือเรียลิตี้เกมที่มีผู้เข้าแข่งขันมากที่สุด บนพื้นที่การแข่งขันที่ใหญ่ที่สุด เพื่อค้นหาชุมชนชาวนาต้นแบบที่ดีที่สุด Farm Channel ร่วมกับ กรมการข้าว และโตโยต้า เสนอ รายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
สวัสดีครับ กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ กับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบ ครั้งแรกของประเทศไทย กับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ มาในวันนี้นะครับก็ถึงคิวของทีมศูนย์ข้าวชุมชน บ้านเขานมอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีกันแล้วครับ ซึ่งในวันนี้เราจะไปติดตามกิจกรรมแรกในสัปดาห์ของพวกเขากันครับ นั่นก็คือการอบรมเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนนั่นเองครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ
วันนี้ทางศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีได้เดินทางมาอบรมเรื่องการจัดทำบัญชีครัวเรือนไปดูกันครับว่าการทำบัญชีครัวเรือนช่วยอะไรบ้าง
ก็คือเกษตรกรสามารถที่จะจัดทำบัญชีได้นะคะ แล้วก็แยกจ่ายค่าใช้จ่ายได้ แล้วก็เพิ่มรายได้ให้เขาได้ค่ะ ก็จะมีที่ศูนย์บ้านคานะคะ ศูนย์การเรียนรู้ อันนี้คือเขาทำกันจริงทั้งศูนย์ แล้วก็จะมีศูนย์ที่เขาชะงุ้ม ตัวนี้ก็เขาก็ทำกันทั้งศูนย์ค่ะ สมมุตินะคะว่าวันที่หนึ่งมกราเรามีการเตรียมที่ดินสำหรับจะเพาะ จะปลูกข้าว ตัวนี้ก็เขียนไปเลยว่า ไถที่ไถที่ก็จะมีหลายอย่างใช่ไหมคะ มีทั้งไถดะไถพวน บางที่อาจจะมีมากกว่านี้อีกสักหนึ่งไถตีเทือก ใช่ไหมคะ ตีเทือกด้วยใช่ไหม อ่า ก็อันนี้เราก็รวบก็ได้นะคะว่าเป็นค่าไถที่จำนวนเงินเท่าไหร่ ตรงนี้ลองดูนะคะว่าเราจะกรอกกรอกถูกไหมลองดูนะคะ ดูในหนังสือประกอบได้เพราะเหมือนกัน ช่องแรกจะเป็นช่องปริมาณ ช่องที่สองเป็นช่องรายได้ ช่องที่สามจะเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพ ของเราลงช่องไหนคะ ก็ลงช่องที่สามนะ เป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพของเรา นอกจากเราจะมีไถที่ไปแล้วค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งที่ตามมาคืออะไรคะ เราจะต้องมีการซื้อพันธุ์ข้าว บางท่านอาจจะไม่ได้ซื้อเพาะเองก็มีใช่ไหมคะ อ่า ตัวนี้ก็จะมีค่าพันธุ์ข้าวที่เกิดขึ้นมา หลังจากซื้อเมล็ดพันธุ์มาแล้วเรามีค่าใช้จ่ายอะไรคะ เราที่เราจะซื้อตุนไว้ก่อนเลย อ่ามียาคุมหญ้าแล้วฮอร์โมนเราใช้ไหม อ่าก็มียาค่าปุ๋ยค่ายาเรารวบก็ได้ หลังจากค่าแรงงานตรงนี้เราก็ต้องรอระยะเวลาข้าวเพื่อจะเก็บเกี่ยวได้ ค่านาปังใช้อายุประมาณกี่เดือนคะ นาปังสี่เดือนนะแล้วที่นี่ส่วนมากเราปลูกนาปังหรือนาปีคะ ปลูกทั้งปังทั้งปีเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นช่วงนี้จะเป็นนาปีหรือเปล่าใช่ป่ะอ่าสมมุติว่าเราปลูกถึงช่วงเก็บเกี่ยวแล้วเอาสักหกเดือนเอามิถุนาแล้วกัน มิถุนาเราจะเริ่มเกี่ยวข้าวแล้ว เสร็จเกี่ยวตัวนี้เรามีค่าจ้างอะไรอีกไหมคะจ้างเกี่ยวแล้วจ้างลากแล้ว มีค่าขนส่งไหมหรือค่าขนส่งรวมอยู่ในค่าจ้างลากอยู่แล้ว อ่าค่ารถบรรทุก ค่าลากไม่มีนะ ไม่ออกโอเค อ่าพอเราจ่ายตรงนี้ไปเสร็จเราจะรู้แล้วว่าปีนี้เราเกี่ยวข้าวได้กี่ตัน ตัวนี้จะเป็นรายได้แล้ว สมมุติตัวเลขมาคร่าวๆณมิถุนาเนี่ยเราจ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ไปแล้วก็จะมีค่าค่าข้าวในที่เราขายได้เราขายข้าวเปลือก ค่าขายข้าวเปลือก อันนี้เมื่อเราขายข้าวเปลือกแล้วต้องถามว่า นาบางที่มีขายฟางอัดด้วยเราขายไหมคะ บางที่ไม่ขายใช่ไหมแต่บางที่ขายอันนี้หนูลงไปมีฟางมีฟางอัดอีกขายฟางนอกจากขายข้าวแล้วขายฟางได้อีกมันเหมือนเป็นรายได้พิเศษเพิ่มขึ้นมา
ผลก็ดีมากดีขึ้นกว่าเดิม เพราะเราจะได้รู้ไงปกติเราจะไม่รู้เลยอ่าค่าปุ๋ยค่ายาเพราะเราเราสามารถนำไปใช้ได้ คือว่าลดต้นทุนคือไถกบต่อซังเราก็ใช้ปุ๋ยน้อยลง แล้วเราใช้น้ำหมักชีวภาพ
อ่ะตัวนี้นะคะด้านรายได้เราก็ลงกันครบแล้วลองบวกตัวเลขดูนะคะอ่ะต่อนะคะอันนี้ค่าเช่านาเราสมมุติว่าสักพันหนึ่ง ต่อไร่นะคะอันนี้หนูสมมุติข้อมูลสักไร่ต่อไร่แค่นั้นเมื่อเรารู้ค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มเริ่มเตรียมที่ดินเริ่มเพาะเริ่มหว่านนะคะตัวนี้มาจนสิ้นสุดและเก็บเกี่ยวเดี๋ยวเราลองรวมตัวเลขดูนะคะว่าเท่าไหร่ พอสรุปถึงเก็บเกี่ยวแล้วเราจะเห็นแล้วค่ะว่าเรามีกำไรหรือขาดทุน อ่าตัวนี้เราได้กำไรนะคะได้กำไรประมาณ เจ็ดเจ็ดร้อยบาทเอ๊ะ พันเจ็ด พันสามเออพันสามร้อยบาท เขียนช่องล่าง
เราจดรายได้รายรับรายจ่ายเราจะได้รู้ว่าเราทำนาทำนาหนึ่งไร่ใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่แล้วรายได้เท่าไหร่เราได้รู้ว่าของเรา ว่ารายได้เราจะคุ้มกันไหมเคยครับเคยวัดผลแต่ละปีผมก็ทำอยู่ ผมเคยวัดผลคือว่าถ้าต้นทุนสูงก็ลดลงมาลดลดต้นทุนการผลิตอ่ะ
ตัวนี้ สาเหตุที่เราจะต้องมีการลงบัญชีในการประกอบอาชีพของเราไว้ เพื่อหนึ่ง บางทีเนี่ยเราไม่ได้จดค่าใช้จ่ายของเราไว้เราจะไม่รู้ละว่าสมมุติว่าเราเบิกเงินมาสักพันหนึ่งเราใช้อะไรไปวันวันหนึ่งพอสิ้นสุดถึงเดือนเราก็จะไม่รู้ละว่าเราใช้อะไรไปบ้างเงินพันหนึ่งของเราทำไมถึงหมด อ่าแต่ถ้าเราลงเราลงไว้ลงบัญชีไว้หนึ่ง เราสามารถดูได้เลยว่าอะไรที่เป็นค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองหรือไม่จำเป็นที่เราสามารถลดลงได้มันก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเพิ่มขึ้นเงินออมเพิ่มขึ้น ถามว่าบัญชีครัวเรือนที่เราสอนไปเนี่ยเกษตรกรได้เอาไปปฏิบัติจริงไหมจริงค่ะอย่างครูบัญชีของเราที่อำเภอบ้านคาก็คือนายจันเรืองเลลาซึ่งได้ ได้รับพระราชทานโล่เป็นเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศตัวนี้ก็คือเขาก็เล่าจากประสบการณ์จริง ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้มีกรมตรวจเข้าไปแนะนำเรื่องเกี่ยวกับบัญชีครัวเรือนเขาก็ประสบปัญหาในครอบครัวทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่พอเริ่มจดเริ่มจัดทำบัญชีปัญหาครอบครัวก็หมดไปแล้วก็ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการปลูกอ้อยปลูกข้าวเขาก็รู้ต้นทุนรู้ว่าจะต้องลดต้องเพิ่มตัวไหนทำให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
การจดบัญชีครัวเรือนนั้นถือว่าเป็นประโยชน์ให้เกษตรกรอย่างมากทีเดียวเพราะฉะนั้นเกษตรกรจำเป็นต้องจัดทำขึ้นเพื่อให้การใช้จ่ายเป็นไปอย่างคล่องตัวและคุ้มค่า
อัตราการสูญเสียจะเพิ่มหรือลดอยู่ที่ตัวคุณ มาร่วมกันเปลี่ยนความสูญเสียให้เป็นความปลอดภัยด้วยวินัยและน้ำใจของคุณ
ขับรถดีๆนะครับ
โอ้ยแน่นแน่น ฝักใหญ่เม็ดแน่นเปรี้ย ฝักใหญ่เม็ดแน่นเพราะปุ๋ยดี ปุ๋ยไข่มุกตรากังหันกาแล็กซี่ ปุ๋ยดีครอบจักรวาล
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับมาในช่วงนี้เราจะไปติดตามสมาชิกของทีมศูนย์ข้าวชุมชนแห่งนี้กันครับซึ่งพวกเขาเป็นชาวนาที่มีฝีมือในการดำนาขั้นเทพครับไปดูกันว่าพวกเขาจะมีเทคนิคอย่างไรและเก่งขนาดไหน ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
เราขอแนะนำพี่กุ้ยและพี่ตุลเกษตรกรสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมสุดยอดของนักปักดำข้าวด้วยการใช้รถปักดำกันครับ
ก็ไร่ก็ได้ประมาณตันตันกว่าตัน น่าจะได้ได้ประมาณนั้น
โอเคครับแล้ว
ต้องนาดำนะ ต้องนาดำ
นาวานก็
มันจะลดลงมานิดต้องนาดำ
เพราะมันฉีดยาไงพอเจอยาเข้าไปปุ๊บมันข้าวมันชะงัก คือมันนานาดำนาดำนี่ข้าวมัน มันไม่ได้ค่อยได้ฉีดยาไง
มันก็น่าจะกระจายเมล็ดพันธุ์ได้ดีเพราะว่าเราคัดแยก เมล็ดแล้วก็เลือกสรร แล้วก็เก็บ พันธุ์ปนออกแทบจะหมดอะหมดอะประมาณว่าหมดอะ
มันเก็บ
แล้วก็เปอร์เซ็นต์งอกดี เพราะว่าข้าวต้องอายุต้องแก่ถึงเราเราถึงจะได้มาเก็บทำพันธุ์อะ ให้เล่นน็อตไปไหนมาละ นะ น็อตอะ
ไอ้เริ่มเริ่มเก็บไปไหนละ ไอ้นี่เนาะไอ้นี่
ไอ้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 ไส้มันมาดึงทีแล้วมันไม่เข้าเฮ้ยน็อตไปทิ้งได้หมดแล้วน็อตอะนะ
นี่ใช่ป่ะ
นะ ไอ้ตัวนี้ใช่น็อตเปล่า เนี่ย
เบอร์นี่เบอร์อะไรเนี่ย
หาตัวพี่ตุ่นยากจริงๆนี่เคขยันหรือหรือขี้เกียจเนี่ยอย่างเงี้ยขยันเนาะ อืมทำแต่งานเจอบางที
เช้าแกก็ไปแล้วตุ่นนะ ส่งสิ่งพิมพ์ก็จะกลับก็มีเที่ยง
เที่ยงแล้วตอนเย็นน่ะ
เย็นก็ออกไถนาอยู่นี้
เจ็ดสิบก็เป็น แปดสิบห้า ไปดูก่อน แปดสิบห้า มาแล้ว
พี่ตุลถ้าเขาไป ศึกษาเรื่องด้านการเกษตรมาเขาก็มาแนะนำพวกชุมชนพวกหมู่บ้านนะครับ
ก็เห็นเขาก็ดีนะ เขาบอกแบบว่าเขาจะสั่งงานไว้เสร็จเลยแหละแบบว่าเราก็รู้เวลาไปทำ ถึงเวลาเลิกก็เลิกก็ไม่มีแบบแบบว่าเขาไม่ได้มาควบคุมอ่ะเรามีหน้าที่ไปทำก็ไปทำอ่ะทำให้เขาอ่ะ
ใจมันเลยมันก็พัง
ผมรู้สึกว่ารถพี่ตุลนี้ตั้งแต่
จะพัง
ไม่ใช่ตั้งซื้อมารู้สึกว่ารักษาได้ดีอ่ะ
มัน
ของคนอื่นรู้สึกว่าจะโทรมกว่านี้เยอะ
โอ้โหนี่ก็โทรมเลยเนี่ยกะมาใครมันอยู่อีกสองปีเอง
ขนาดตะตุนไม่ค่อยมีเวลาตะตุนรักษาได้ดีขนาดนี้
โอ้โห เออปอกมีมีมี
พี่กุ้ยล่ะ
ไม่เหมือนกันสามอัน
พี่กุ้ยไปยัง
ไปแล้วมันไปข้างในแล้วไม่รู้
ออกนาไปแล้วเหรอ
ได้นั่นแหละไปดำแล้วไปดำที่ไหน
โอ้แสดงเขานำน้าไปหลายไร่แล้วสิ
เออมาตามสบายเรา ดูก่อน
แล้วเมื่อเช้าไปทำอะไรมาถึงเช้านี้
มันทำส่งสื่อดิ
ส่งสื่ออะไร
สื่อพิมพ์
โอ้หลายอาชีพตังตังมีที่เก็บไหม
ฮะ ทำไมอ่ะ
โอ้ชาวนาอะไรอาชีพของคุณนี่
อ้าวไม่แน่นอนที่ชาวนามันงั้นมันจะอยู่รอดนะ
อ๋อ แสดงว่าชาวนาต้องทำมากกว่านา
โอ้โหแน่นอนแน่นอน
มากไปเปล่า
อ๋อตากุ้ยอ่ะเขาคนที่ใส่ดี ก็เจอก็เฮฮาไป เพราะเขาก็เป็นคนที่ ง่ายๆเป็นเกษตรกรเหมือนกับคุกคีตีโมงกันอยู่เลย
เอาไงครับพี่กุ้ยเอ่อกล้าไม่พอดำไงครับ
เออพอดีกล้าหมดกล้าหมด
อ๋อกล้าหมดแล้วเป็นไงบ้างครับกล้าของศูนย์ข้าวเรา
ก็ดีก็ดำมาสวย
ดำมาสวยแล้วเจ้าของนาว่าไงบ้างครับ
เออก็พอใจนะ
อ๋อ
ดำแล้วก็รู้สึกว่าจะยิ้มอ่ะ
เอายิ้มเลยใช่ไหมครับอ๋อตั้งแต่เช้ายังไงเดี๋ยวผมช่วยยกเอาไปไว้ที่รถให้พี่นะครับ
พอใจ ยิ้ม อ่าดีอ่าขอบคุณมากขอบคุณมาก
ได้ช่วยกันเสร็จไวๆ หนึ่งสอง ไปเลยครับ
ถ้ากุยเลยก็ ก็เป็นเพื่อนบ้านกันนี่แหละทำทำหน้าด้วยกัน เขาก็ไป ดำนา หวานข้าว ฉีดยาสารพัดดำดำหมดละ
เขา เขาก็ดำนาเก่งแล้วพอดีเจ๊อ้วนเขาก็ แนะนำให้มาด้วย พี่มาดำนานี่กล้าเป็นยังไงบ้าง
สวยนะครับมันไอ้งวดเนี้ยดี เพราะว่าดูดูต้นต้นกล้าแล้ว
ต้นกล้าเราต้นมัน
เออมันสวยมันแข็งมันแข็งอ่ะแล้ว มันต้นแน่นอ่ะ
ต้นมันแน่น
เออ
ดูจะไม่มีหนอนไม่มีอะไรรบกวนมั้ง
ไม่มีมี
ถ้าปนก็คงไม่มีเนาะก็อัธยาศัยดีคุยง่าย ก็ไม่ถือตัว แบบว่าถ้าดำไม่ดีหรืออะไรกติเขาบอกเขาได้เขาก็จะทำตามที่เราบอก
วันนี้ไปกี่ที่
วันนี้
เลือกที่เดียวนี้
ที่เดียวนี่แหละแต่เวิร์กนี้จะทั้งหมดอ่ะนู่น
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดินก็ต้องมา
ประมาณห้าประมาณประมาณตรงนี้น่าจะประมาณห้าสิบไร่อ่ะ
ก็ต้องหลายวัน ก็ดำไปเรื่อยจนกว่าจะเสร็จ
ก็ดำไปเรื่อยอ่ะ ดำ แบบให้ดีที่สุดอ่ะ
อืม
<laughs> เราเราเน้น
คุณภาพ
ดีที่สุดคุณภาพ
ต้องทำคุณภาพไปก่อน
เออเราต้องเน้นคุณภาพ
ในการที่ว่าอะไรร่วมกันอะไรอะแข่งขันก็จะได้ความสามัคคี ความร่วมมือ แล้วก็ความสมานฉันท์
มันเป็นกลุ่มพันธุ์ข้าวใช่ป่ะเราก็ต้องทำทำให้ดีที่สุดอะ เรื่องพันธุ์ข้าวนี่เราต้องต้องทำให้ดีเพราะว่าเราจะต้องได้ได้ได้มันไงอะมันมีคู่แข่งอะเราต้องทำให้ให้เต็มที่อะคู่แข่งอะเหรอผมว่าผมไม่กลัวนะ เพราะว่าเครื่องมือทางนี้เครื่องมือพร้อมทุกอย่าง ไม่ว่าจะมีรถดำ มันเป็นทุกอย่างอะไม่ว่าจะมีคนมีอะไรทุกอย่างเพราะว่ามันมันมันพร้อมอะ
ถือได้ว่าเป็นแม่ทัพเด่นของศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมเลยนะครับพี่น้องคู่นี้ที่จะร่วมชิงชัยกำชัยชนะมาสู่ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมแห่งนี้ขอความมั่นใจกับการเข้าแข่งขันหน่อยครับ
อัตราการสูญเสียจะเพิ่มหรือลดอยู่ที่ตัวคุณ มาร่วมกันเปลี่ยนความสูญเสียให้เป็นความปลอดภัยด้วยวินัยและน้ำใจของคุณ
ขับรถดีๆนะครับ
เฮ้ย นี่ใส่เหล็กมาหรือไง
ใส่
ไม่คิดจะโกงกันหรือเฮ้ยลุย
ใส่
หยุดนะ พี่รุ่งเขาใส่ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ใส่แล้วลูกดกน้ำหนักดีเนื้อแน่นเปรี้ยเลย
เกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
The Farmer เกมเกษตรกรปีสอง สนับสนุนโดยโตโยต้าขับเคลื่อนความสุข
กลับมาในช่วงที่สามนะครับของการค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบครั้งแรกของประเทศไทยกับรายการ The Farmer เกมเกษตรกรปีที่สองครับ มาในช่วงนี้นะครับเราก็มีเรื่องราวของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าวมาฝากกันครับซึ่งเกิดในพื้นที่ชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี ว่าแต่ว่าพวกเขาจะนำข้าวมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรอย่ารอช้าไปติดตามชมกันเลยครับ
ขอนำท่านผู้ชมไปชมวิสาหกิจชุมชนที่นำผลิตภัณฑ์จากข้าวมาแปรรูปครับตามศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมไปชมกันครับว่าเขาทำอะไรกัน
ใส่ถุง
สวัสดีครับผู้ใหญ่
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตตรงนี้เรียกผลิตอะไรนะครับ
ใช่ ผลิตข้าวตังธัญทิพย์
ธัญทิพย์ ครับผม ผมข้าแวนคำดีจากประธานศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานม
ค่ะ
พอดีผมผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็บางทีข้าวที่เราผลิตเนี่ยมันอาจจะเหลือจากการทำพันธุ์ก็คิดว่าจะเพิ่มมูลค่าเป็นอะไรได้บ้างเลยมาขออนุญาตศึกษาผู้ใหญ่
เป็น ทำแผ่นข้าวตังได้เลยตัวนี้เป็น
ครับ
ข้าวที่เราทำอยู่คือว่าช่วงเอามาแปรรูป
ครับ
เอามาแปรรูปเป็นแผ่นข้าวตังธัญทิพย์
ครับ
ได้
อ๋องั้นแสดงว่าข้าวที่ผมผลิตเนี่ยที่เหลือจากการทำเมล็ดพันธุ์แล้วสามารถมาเพิ่มมูลค่าเป็นเป็นตรงนี้ได้มาศึกษาผู้ใหญ่ได้
ได้ได้ ค่ะได้เลย
ตลาดรองรับเยอะไหมครับผู้ใหญ่
ตลาดรองรับเยอะ
อ๋อ ทุกวันนี้ในในในกลุ่มมีสมาชิกเยอะไหมครับหลายคนไหมครับ
ก็หลายคนเหมือนกันประมาณ ที่ทำอยู่ก็เจ็ดแปดคนแต่
อ๋อทุกคนก็มีกิจกรรมทำ
กิจกรรมทำแต่ประมาณสิบห้าคน
ครับขายดีไหมครับผู้ใหญ่
ก็ขายดี
อ๋อ
ขายดี
ครับผม งั้นวันนี้ก็โชคดีมากๆที่ได้มาเจอผู้ใหญ่ยังไงต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆแล้วก็รบกวนผู้ใหญ่ช่วยแนะนำหลายๆเรื่องที่ที่ที่เป็นความรู้
ได้ ค่ะ ใช่ ค่ะค่ะ
ครับผมขอบคุณมากผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ วิสาหกิจชุมชน ก็ แบบว่า วิสาหกิจชุมชนนี่คือว่าเดิมทีคือว่าเราทำตัวนี้อยู่คือว่ารายได้มันไม่ค่อยดีเราก็คิดขึ้นมาทำตัวนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยทีนี้วิสาหกิจชุมชนเกษตรอำเภอเขาก็มาเป็นพี่เลี้ยงให้อะไรให้เงี้ยนะ ก็แนะนำตัวนู้นตัวนี้แบบสิ่งดีๆเข้ามาให้อะไรเงี้ยเราก็เลยทำกันขึ้นมา วิธีการทำเราก็ จะทาหน้าทาเนี่ย
ครับ
ทาน้ำทาน้ำทาหน้า
ครับ
พอทาหน้าเสร็จเราก็โรย เนี่ยพอเราทาน้ำพริกเผาเสร็จแล้วเราก็มาโรย
อ๋อ ครับ
เราก็มาโรยหน้า
ครับ
หน้าหมูหยองทาเสร็จแล้วเราก็มาใส่นี่เนี่ย
ครับ
วิธีการทำ พอเสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็มาเรียงใส่ถาดพอเต็มถาดเราก็อบ
ถ้ามีคนสอนเองมันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่ค่ะ ถ้ามีคนมาบอกอะไรใส่อะไรไงเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ถ้าจะทำมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
อ๋อก็ได้รู้หลายอย่างอะค่ะ แต่การสอนให้ทำ ทำมันแต่ตอนทำมันทำทีละขั้นตอนคิดว่าไม่ยากอ๋อเขาสอนให้บรรจุถุง แล้วก็ แพ็คถุงใส่กล่องอะไรเงี้ย
เอาใส่ถุงจับนี่นี่นี่ใส่งี้อ่าเอาจับใส่เออใส่ วิธีใส่ถุง วิธีใส่ถุงเอาพิงเออเอามือกดไว้อ่าแล้วก็ เดี๋ยว อืม อ่าอันนี้นี่ใส่งี้อ่านี่แล้วก็หมุนหมุนมืออ่านี่ เออ อืม อืม อ่าแล้วก็หมุน เออหมุน
พอพอเสร็จแล้วก็เข้าตู้อบ พอเข้าตู้อบเสร็จแล้วก็มา บรรจุใส่ถุง แล้วก็มาแพ็คกันอีกทีหนึ่ง
อ่าอ่า อ่าเนี่ยพอซีนเสร็จพอเรา เนี่ยพอพอเราซีนเสร็จใช่ไหม เราก็มาติด ติดโบ เนี่ย
ก็แบบเราทำข้าวแบบก็ข้าวเรามีเอง เราแบบก็ลดต้นทุนเรามีข้าวเองเราไม่ต้องไปซื้อข้าวมันก็ไม่ยากถ้าเรารู้สูตร
ก็มันแล้วแต่สถานที่อะว่าเขาจะมีวัตถุดิบแบบไหน คือว่าที่เราทำตัวนี้คือว่า วัตถุดิบตัวที่ทำอยู่ทุกวันนี้คือว่าหาไม่ยาก และอย่างที่กลุ่มใหม่ที่จะแนะนำนี่คือว่าเขามีข้าวอยู่แล้วอย่างกลุ่มที่มาเนี่ยนะมีข้าวอยู่แล้วก็อยากจะแนะนำให้ทำแผ่น ทำแผ่นเพื่อเพิ่มรายได้ของข้าวจากที่เราขายอยู่ราคาเท่านี้ถ้าเราทำตัวนี้เพิ่มขึ้นอีกราคามันก็จะได้เพิ่มขึ้นอีก มันมีมันมีสามเซนครึ่งมันมีแผ่นเล็กๆก็มีนะ มันมีสามเซนครึ่งเจ็ดเซนครึ่งแล้วก็แผ่นใหญ่แบบนี้ก็มีแต่แถวเพชรบุรีเขาจะสั่งสี่เหลี่ยมกับแผ่นใหญ่ แถวเพชรบุรีโคราชอะไรไปเอาที่นี่ทั้งนั้นแหละอืมเนี่ยคือว่าถ้าถ้าหมู่บ้านเราทำตัวนี้ได้นะ โหยดีเลยแหละเนี่ยเขาไม่ต้องวิ่งไปเอาไกล
ถ้าจะจะไปทำก็คิดว่าจะทำหน้ากุ้ง หน้าปลาแห้งแล้วก็หน้าไอ้เม็ดทานตะวันเนี่ย
จะทำพวกหน้ากุ้งแห้งมีพวกสมุนไพรโรยพวกเช่นพวกใบมะกรูดพวกอะไรเงี้ยให้น่าทานขึ้นอ่ะ
ผู้ใหญ่ครับวันนี้ได้ความรู้จากที่ผู้ใหญ่มอบให้ค่อนข้างเยอะพอสมควร ยังไงวันนี้ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านขนมต้องขอบคุณวิสาหกิจชุมชนที่นี่มากๆขอบคุณมากครับผู้ใหญ่วันนี้คงต้องขอตัว
เรา เราก็มีสิ่งของที่มอบ
ครับผม
ให้กับที่มาเยี่ยมกลุ่มเรา
โอ้โห ขอบคุณมากๆครับทั้งทั้งได้ความรู้และได้ของของ
ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งที่ทีมศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมและท่านผู้ชมก็นำไปบอกต่อและรวมกลุ่มเพื่อผลิตเป็นสินค้าได้ดีเลยทีเดียว
และนี่คือกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ศูนย์ข้าวชุมชนบ้านเขานมอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับอย่าลืมเอาใจช่วยเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ คุณผู้ชมสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส ให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันได้แล้วนะครับโดยการพิมพ์ เอฟ หนึ่ง เชียงราย เอฟ สอง บุรีรัมย์ เอฟ สาม อยุธยา เอฟ สี่ ราชบุรีและ เอฟ ห้า นครศรีธรรมราชส่งมาที่หมายเลข สี่สองสอง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ครับทุกๆข้อความของคุณผู้ชมจะถูกนำไปรวบรวมเป็นคะแนนโหวตให้กับผู้เข้าแข่งขันในแต่ละทีม แล้วกลับมาร่วมกันค้นหาสุดยอดศูนย์ข้าวชุมชนต้นแบบได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ถามว่าบัญชีครัวเรือนที่เราสอนไหมเนี่ยเกษตรกรได้เอาไปปฏิบัติจริงไหมจริงค่ะอย่างครูบัญชีของเราที่อำเภอบ้านคาก็คือนายจันเรืองเลลาซึ่งได้ ได้รับพระราชทานโล่เป็นเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศตัวนี้ก็คือเขาก็เล่าจากประสบการณ์จริง ก่อนหน้าที่ยังไม่ได้มีกรมตรวจเข้าไปแนะนำเรื่องเกี่ยวกับบัญชีครัวเรือนเขาก็ประสบปัญหาในครอบครัวทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างแต่พอเริ่มจดเริ่มจัดทำบัญชีปัญหาครอบครัวก็หมดไปแล้วก็ ประกอบอาชีพเกี่ยวกับการปลูกอ้อยปลูกข้าวเขาก็รู้ต้นทุนรู้ว่าจะต้อง